การบริหารงานนะครับ Windows Media หลังจากที่เราติดตั้ง Windows Media ทั้งตัว Media Server แล้วก็ Encoder แล้วนะครับ เราก็ไปเลือกที่รายการ Streaming Media Server เราคลิกที่ Manage this Streaming Media Server เราจะเห็นอะไรครับ list ของ Streaming Media Basic นะครับ ซึ่งใน list นี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ การที่คุณสามารถเลือกจะ add server ถ้าเกิดมี server มากกว่า 1 แล้วก็การดึงข้อมูลอ่านข้อมูลนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ Media อะไรครับเวอร์ชัน9 เรามาดูในตัวเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ ซึ่งเราก็ดับเบิลคลิกที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ จะพบว่าเราสามารถที่จะตรวจสอบมอนิเตอร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ CPU ไม่ว่าจะเป็นลูกข่าย หรือการใช้ผ่าน bandwidth นะครับ โดยดูจากอะไรครับ พื้นที่หรือ right pane นะครับ พื้นที่ว่างทางด้านขวา ในกรณีของการ advertising นะครับ คุณสามารถที่จะหา partner ของ advertise ในกรณีที่คุณมีการส่งติดต่อกันถึงกันและกันนะครับ คุณก็คลิกที่ Find and Advertising Partner ซึ่งเราก็จะเห็นเลยครับ ก็จะมีการไปเปิดในเว็บ เราก็ minimize ลงไป คราวนี้เราก็มาดูการกำหนดคุณสมบัติ ซึ่งเราก็คลิกที่ property ในหัวข้อของการกำหนดคุณสมบัติ คุณสามารถที่จะอะไรครับ โชว์ปลั๊กอินทั้งหมด หรือคุณต้องการเอาออก ก็คือคุณสามารถ add on ได้ ประกอบไปด้วย general ซึ่งใน general ก็นี้ก็จะมีรายละเอียดนะฮะ ที่เห็นนี้ก็คือ Windows Media Service ซึ่งนี่คือ property ของมัน ผมขยับพื้นที่นะฮะ เอาตรงนี้ให้น้อยหน่อยนะครับ จะได้เห็นรายละเอียดได้มากขึ้นนะฮะ โอเค นี่ก็คือรายละเอียดนะครับ ค่า property เรามาดูที่ authorization นะครับ ซึ่งเมื่อเรา double click ก็จะมีอะไรครับ การระบุว่าการ authorize นี้ใช้บน NTFS Access Control List หรือ ACL มีการกำหนด authorize ในอะไรครับ IP แล้วก็การกำหนด publishing นะครับ ซึ่งเราจะพบว่า status ตอนนี้การ enable ใน authorize IP เราอะไรครับ disable อยู่ คุณสามารถที่ double click เราบอกว่า allow all นะครับ ยกเว้นคนที่อยู่ใน list ก็คือคุณอนุญาตทั้งหมด แล้วเราก็คลิกที่โอเค เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราสามารถเลือกอะไรครับ authorize ได้ เราสามารถกำหนด logging ได้นะครับ ก็คือเราจะไปดูตรวจสอบ logging ในตัวของ Windows Media แล้วเข้าไปที่ Property ใน Event Notification คุณสามารถเลือกที่กำหนดอะไรครับ การแจ้งเตือน แล้วก็นี่คือโหมดของการ authorize คุณต้องการให้ anonymous หรือการ negotiate อย่างไร มีการผ่าน digest ผ่านต่ออีกหรือไม่ มีการแบ่งนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะ set อะไรครับ cache proxy management ในกรณีที่มีการอะไรครับ การวิ่งผ่านนะฮะ เพราะว่าในลักษณะของการส่ง streaming จะเป็นลักษณะของการส่งแพ็กเกจแบบ multicast คุณอาจจะต้องใช้พวกอะไรครับ cache หรือ proxy เข้ามาช่วย จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใน Control Protocol คุณสามารถเลือกว่าจะใช้การใช้เป็น HTTP MMS นะครับ หรือจะอะไรครับ หรือจะเป็น RTSP ก็แล้วแต่ซึ่งเรา enable อยู่ 2 รายการ ในข้อจำกัดหรือ limit นะครับ ก็คือเราสามารถ limit ค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนของ connection การอะไรครับ การส่งออก outgoing รายละเอียดต่างๆ ก็อยู่ใน list ที่เห็นนี้ นี่คือค่า property ของ server ซึ่งถูกจัดเก็บรวบรวมไว้อยู่ในแท็บของ property สำหรับผู้ใช้มือใหม่คุณก็ไปที่ getting start นะครับ เราก็เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือ test my server เราสามารถที่จะอะไรครับ double click เข้าไปนะครับ ต้องการทดสอบ yes เพื่อตรวจสอบ ซึ่งเราก็จะเห็นอะไรครับ นี่คือตัวอย่าง เราสามารถที่จะ apply นะฮะ เพื่อที่จะอะไรครับ ดูว่าเราตรงหรือไม่ วิธีการเรียกใช้ก็คือเราเรียกใช้ MMS ระบุชื่อนะครับ แล้วก็ไปอ่านไฟล์ ซึ่งไฟล์นี้ถูกอะไรครับ ถูกเก็บไว้อยู่แล้ว และเรากำลังอะไรครับ ดึงไฟล์ขึ้นมาแสดง เห็นว่าเซิร์ฟเวอร์ได้ทำการส่งนะครับ ซึ่งในการส่งแบบนี้คือการส่งแบบอะไรครับ แบบ on demand รู้ได้ไงครับ ก็คือข้างบนเป็นการกำหนด on demand ถ้าเกิดคุณรู้ไฟล์หรือคุณมี WMV อยู่ที่ใดนะฮะ เราก็สามารถที่จะเปิดได้ ผมก็ test นะฮะ ถัดไปผม minimize ตรงนี้ลงไปนะฮะ minimize ตัวของอะไรครับ Media Service ลงไป Internet Explorer นะครับโอเค แล้วก็ minimize เราเข้ามาที่ Explorer ผมกดเมาส์ขวาที่ Start แล้วเลือก Explorer เพื่อดูตำแหน่งของไฟล์ที่เราเปิดเมื่อสักครู่นี้ จะเห็นว่าผมเข้าไป sub อะไรครับ Drive C WM Pubs นะครับ แล้วก็ WM root นะครับ นี่คือที่เก็บ root เรายังมีที่เก็บ log แล้วก็ที่เก็บอะไรครับ ไฟล์ที่ complete แล้ว โดยเข้าไปที่ W อะไรครับ WM archive นั่นเองนะฮะ จะพบว่าเราจะมี full upgrade นะครับ เดี๋ยวผมจะนี่คือ full upgrade ในกรณีของเวอร์ชันเก่านะครับ แล้วก็มี industrial.wmv ซึ่งเราทดสอบได้โดยที่ผมกลับไปที่อะไรครับ ที่นี่นะฮะ ผมสามารถเปลี่ยนไฟล์ในการเปิดดู on demand เป็นไฟล์อะไรก็ได้ industrial.wmv แล้วก็คลิกที่ apply หลังจากนั้นเราก็ทำการเลยครับ connect เพื่อที่จะ play อะไรครับ ค่าที่คุณเซตไว้เมื่อสักครู่นี้ เห็นไหมฮะ นี่คือ play ขึ้นมาเรียบร้อยจะพบว่านี่คือการทดสอบ จริงๆ แล้วตอนที่คุณติดตั้ง Windows Media ตอน on demand เนี่ยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่คุณไปสร้างไฟล์อะไรครับ WMV ให้ได้มากที่สุด แล้วเก็บไว้ใน WM Pub เมื่อสักครู่นี้ คุณก็สามารถที่จะให้ user เข้ามาดูได้ คราวนี้เวลาปกติเขาจะทำกันก็คือเขาจะเขียน home page ขึ้นมา แล้วก็ทำลิงก์นั่นเอง โดยที่เซิร์ฟเวอร์เป็นคนจ่าย message หรือจ่ายภาพ streaming ให้กับอะไรครับ ให้กับผู้รับ นี่คือในเรื่อง start ผมปิดไป แสดงว่า Windows Media เราทำงานแล้วนะครับ เราก็มาดูถัดไปคือเข้าไปในอะไรครับ เรา test เสร็จเรียบร้อย คุณสามารถที่จะคลิกอะไรครับตำแหน่ง create ใหม่ก็ได้นะฮะ ซึ่งก็คือ list ที่อยู่ในรายการที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้ นะฮะ แล้วก็ด้านล่างก็คืออะไรครับ concept ซึ่งคุณก็สามารถเรียนรู้ enable ค่า media service ต่างๆนะครับ ในเรื่องของ content ต่างๆ เราสามารถเลือกดูได้ รายละเอียดอย่างลึกๆ แล้วเรา ค่อยอะไรครับ ค่อยไปดูทำการเซตอีกทีหนึ่งในหัวข้อของ Windows Media โดยตรงครับ คราวนี้ผมจะทำการเซตนะครับ เข้าไปที่ create on demand publishing points นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนนะฮะ โดยการ double click เข้าไปนะฮะ เปลี่ยน on demand ได้ โดยเราเลือกตาม wizard เราคลิกที่ปุ่ม next เราต้องการที่ตั้งชื่อว่าอะไรครับ เป็นตัวของสถานี เราก็ตั้งชื่อเป็น channel แล้วกัน channel 3 นะฮะ แล้วก็เพื่อให้รู้คือ on demand ด้วย แล้วก็คลิกที่ ปุ่ม next ถัดไป เราต้องการที่จะอะไรครับ content type จะเห็นว่าเวลาเรา เลือกอะไรครับ การ set publishing เนี่ย ปัจจุบันในเวอร์ชันที่เห็นอยู่ใน Windows 2003 ก็จะเป็น Wizard เพราะฉะนั้นคุณสามารถเลือกได้ทั้งอะไรครับ encoder ถ้าเกิด encoder ในที่นี้ก็คืออะไรครับ คุณจะต้องมีตัว encoder Windows Media Encoder ส่งข้อมูลมา หรือคุณจะเลือก playlist ก็คืออะไรครับ มันก็ทำการสร้างไฟล์แล้วเก็บไว้ก่อนนะฮะ ซึ่งเราก็เลือกเป็นแบบอะไรครับ playlist แล้วกัน คลิกที่ปุ่ม next เราเลือกเป็น on demand publishing เราไม่ได้เป็นการ broadcast ส่งโดยตรงนะครับ next ถัดไป เราก็ add ตำแหน่งใหม่ คลิกที่ปุ่ม next เราต้องการสร้าง new playlist ใช่ไหม เราเลือก existing playlist เราบอกสร้างใหม่นะครับ เราก็อะไรครับ add media ไฟล์ต่างๆ ถ้าเกิดคุณต้องการนะฮะ คุณก็สามารถไปหา browse ไฟล์นะฮะ ซึ่งไฟล์คุณก็อาจจะมีหลากหลายไฟล์ ซึ่ง คุณก็ browse ไปแล้วเพิ่มเติมลงไปนะฮะ ผมก็เลือกสักไฟล์หนึ่งแล้วกันนะครับ ของตัวอย่างเดิมของเขาแหละครับ ก็คือ pinball select files นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คลิกที่ โอเคไปนะครับ ก็อยู่ใน list เสร็จเรียบร้อยเราก็คลิกที่ปุ่ม next ถัดไป ตำแหน่งของ playlist ก็จะอยู่ในอะไรครับ ตำแหน่งของ root เดิม เราก็อาจจะเพิ่มอะไรครับ เพิ่ม sub folder เป็น wm root 1 แล้วก็สร้างอะไรครับ เป็นไฟล์ channel ที่เรากำหนดไว้ คลิกที่ปุ่ม next ไม่มีอยู่นะครับ สร้างใหม่ คลิกที่ yes นะครับ คุณต้องการที่จะให้เกิดการ loop หรือ shuffle คือสลับกัน ถ้าเกิดบอกว่า loop ตลอดก็คลิกที่ปุ่ม next ต้องการ enable lock หรือไหมไม่นะครับ คลิกที่ปุ่ม next เสร็จเรียบร้อยเราก็คลิกที่ปุ่ม next เราสามารถที่จะอะไรครับ สร้างไฟล์เพื่อทดสอบ ซึ่งในที่นี้ผมสร้างไฟล์อะไรครับ ASX แล้วก็บนเว็บเพจคือ HTML คลิกที่ปุ่ม finish จะเห็นว่าเข้าไปขั้นตอนถัดไปนะครับในการส่งเราคลิกที่ปุ่ม next ถัดไปนะครับ จะเห็นว่านี่คือการเข้าไปดูนะครับ access เข้าไปที่ตำแหน่งที่เห็นนี้ เราคลิกที่ปุ่ม next ถัดไป แล้วเราก็อะไรครับ ระบุเก็บเป็นเว็บใน World Wide Web root ซึ่งก็คือ default ของ IIS ของเรานั่นเอง คลิกที่ปุ่ม next ถัดไป เราสามารถที่จะใส่ title author copyright ต่างๆ ได้ และ next เสร็จเรียบร้อยเราคลิกที่ปุ่ม finish นะครับ เราต้องการ test หรือไม่ ถ้าเกิดเราต้องการ test ก็คลิกที่ปุ่ม test นะฮะ เพราะฉะนั้นจะพบว่าวิธีการเซตนี้ไม่ยากเลยนะฮะ โอเค นี่คือในตัว player ผมคลิกที่ปุ่ม next เป็นการเรียกครั้งแรกนะครับ next ต่อไปตามสเต็ปของมัน แล้วก็ finish เพื่ออ่านไฟล์ประเภทต่างๆตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปดูด้านหลังนะครับ ซึ่งกำลัง connect เข้าไปในตำแหน่งของ Channel 3 on Demand ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นั่นเอง นี่ครับคือ Pinball ไม่ยากใช่ฮะในการใช้ Windows Media สำหรับในวิดีโอชุดนี้นะฮะ ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะรู้ลึกๆ เดี๋ยวคอยติดตามเลยครับ หัวข้อของ Windows Media ต่างหากเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ารายละเอียดต่างๆ ค่อนข้างจะมีพอสมควรทีเดียว น่าสนใจทุกรายการนะครับ ผมก็ขอปิดตัวอะไรครับ ตัว test นี้ไป แล้วก็เรียกคำสั่ง exit นะครับ ปิดตัว Windows Media Service แล้วก็ปิด Explorer ต่างๆ นะฮะ จบเรียบร้อยครับ